สวัสดีครับ อยู่กับผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรอีซี่ที่ไม่ต้องอินดี้คุณก็ทำได้ครับ วันนี้รายการเกษตรอีซี่พิเศษมากๆนะครับ เราพาทุกคนมาดูวิธีการปลูกดอกไม้ใบไม้กินได้ ที่ไม่ใช่การปลูกเพื่อนำไปประดับตกแต่งเฉยๆนะครับนำไปกินได้ด้วย อืมอืมมันมัน
มันมันมันอืมจะมีมันมัน
อืมน่าอยู่น่าอยู่ขอขออีกอันหนึ่งครับ
เอาเลย <laughs> ที่มันแคบๆได้ ลดไม่ได้
ชบาเมเปิลที่บอกว่าขายได้ใบละหนึ่งบาทนะครับ
ใช่ค่ะก็
ทำไมมันขายได้แพงขนาดนั้นนะครับ
ก็กลุ่มลูกค้าของพี่ส่วนใหญ่เป็นเชฟ ก็คือถ้าหนึ่งกล่องอ่ะหนึ่งร้อยดอก
ครับ
ราคาหนึ่งร้อยบาทก็ตกแล้วแค่ใบละหนึ่งบาท ตัวดอกไม้กับใบไม้ของพี่เนี่ยที่มีข้อแตกต่างคือหนึ่งเรื่องความสดสองเลยก็คือเราอ่ะจะเลือกแต่ดอกไม้กับใบไม้ที่มันมีรสชาติพอมันมีรสชาติด้วยค่ะมันจะสร้างความต่างให้เพราะว่าในตลาดอ่ะมันมันไม่มี
ถามหน่อยออเดอร์ช่วงปกตินะครับวันละกี่กล่องครับ
วันละสามร้อยกล่อง บางร้านคือรอบหนึ่งอ่ะห้าสิบกล่องอาทิตย์หนึ่งส่งสามครั้งบางร้านคือรอบละร้อยห้าสิบกล่อง นั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งอ่ะขั้นต่ำที่พี่จะได้ต่อร้านประมาณห้าหมื่น
เกษตรอีซี่
รับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านบริการออนไลน์ VIPA .me.